สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้กลุ่มของธุรกิจเกษตรสวนหอมบุษบาอำเภอวังหิน วันนี้พวกเราได้สำรวจลงพื้นที่เพื่อเก็บข้อมูลจัดทำรายงานค่ะ สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษ วันนี้ได้มาลงพื้นที่ธุรกิจเกษตรสวนหอมบุษบาที่อำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษค่ะ
ค่ะ ขอสอบถามความเป็นมาของกิจการของการปลูกหอมเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็คือการปลูกหอมอย่างนี้เนาะมันจะเป็นธุรกิจครอบครัวค่ะทำมาตั้งนานแล้วแล้วคือที่ดินส่วนมากแถวนี้จะเหมาะกับการปลูกหอมมากกว่าก็เลยทำมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
ค่ะ แล้วมีการจดทะเบียนไหมคะ
มีค่ะ
ค่ะสำหรับความโดดเด่นของสินค้าของหอมเรานะคะมีอะไรบ้างคะ
ก็คือหอมแดงจะมีขนาดหัวหอมที่ใหญ่กว่าที่อื่นนะคะแล้วก็สามารถเก็บไว้ได้นาน
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ แล้วกลุ่มของลูกค้าทางสวนนี่มาจากช่องทางไหนบ้างคะ
ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวค่ะแล้วก็จะเป็นพวกพ่อค้าคนกลางมารับซื้อจากสวนแล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงโควิดเนาะก็จะมีขายออนไลน์บ้างค่ะ
อ๋อ ค่ะ
ค่ะแล้วทางสวนนะคะมีการจัดการช่องทางการตลาดยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เลยอันดับแรกมันเป็นช่วงโควิดเนาะก็จะเป็นขายทางออนไลน์ค่ะพ่อค้าคนกลางก็มีประปราย
อ๋อค่ะ
ค่ะแล้วราคาของทางสวนเนี่ยค่ะพ่อค้าคนกลางเป็นคนตั้งหรือเจ้าของสวนเป็นคนตั้งคะ
อ่ สำหรับราคาเนาะเจ้าของสวนจะเป็นคนตั้งเองค่ะขึ้นอยู่กับแต่ละปีด้วยว่าราคาหอมในช่วงปีนั้นๆราคาแพงหรือว่าราคาถูกถ้าราคาถูกก็จะประมาณ1กิโลกรัมก็จะ10ถึง15บาทค่ะถ้าราคาแพงก็จะเป็น20ถึง30บาทต่อกิโลกรัมค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สาม
ปัญหาและอุปสรรคในการปลูกหอมแดงช่วงนี้มีอะไรบ้างคะ
ปัญหาในช่วงนี้ก็คือจะเป็นช่วงหน้าฝนค่ะจะทำให้มีพายุเข้าบ้างและทีนี้จะทำให้ใบหอมของเราหักแบบนี้เลยค่ะแบบตามสวนเลยอันนี้คือพายุเข้า2-3วันติด
ใบก็เลยหักใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะหลังจากที่ช่วงพายุเข้าเสร็จแล้วทีนี้ก็จะมีแดดแดดแรงจะทำให้ปลายใบหอมของเรามีสภาพใบที่แห้งแบบนี้เลยค่ะ
เบิ่งนะคะ
ส่วนมากจะเป็นใบแห้ง
ใบแห้ง
ตรงปลาย
ก็ใบมันแห้งแล้วกัน
แล้วก็เป็นช่วงสถานการณ์โควิดทำให้ตลาดปิด แล้วทีนี้ความต้องการของหอมแดงในตลาดน้อยลงค่ะทำให้การขายหอมแบบยากกว่าปกติค่ะ